มาครับ มาเจอกับสำราญบ้านนาคือเก่า มา วันนี้ กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ นี่ ไข่เจียว นี่ ไข่เจียวลูกโดด นี่ โอ้ย ตั้งน้ำมันเรียบร้อย รอแป๊บหนึ่ง รับรองว่าจวดแน่ โอ้ย น้ำมันเดือด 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 เดี๋ยวแป๊บ <coughs> หลังจากเทเรียบร้อย นี่ โอ้ย แซ่บๆ แซ่บๆ กินง่ายอยู่ง่าย โอ้ย กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ ตามสไตล์เรา นี่ไม่ต้องงงนะ อันนี้สากกระเบือ โอเค ทอดเต็มคาราเบลเลย สี่ใบ กินให้หมด เย็นเอาไปกินต่อ ใหม่ยังวะเนี่ย อ๋อ พอได้ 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 เอาพริก บุ๊บ นี่ นี่ หน้าตามันก็จะประมาณนี้ แซ่บๆ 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 อ้าว โอ้ย เหมียว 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 มาไงเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อ โอเคครับ มา หลังจากเรียบร้อยเบิดแล้ว กับข้าวกับน้ำเรียบร้อยเบิดแล้ว นี่เป็นน้ำพริกปลาร้า น้ำพริกปลาร้า แต่ว่าปลาร้าบ่ถึง ปลาร้าไม่ถึง ชิมเรียบร้อย เราก็มาเติม นี่ นี่ แล้วก็มาเติมปลาร้าเลย นี่ ของใครก็ดูเอา นี่ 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 ปลาร้าพี่ไม้ นี่ นี่ครับ กับข้าวเฮามื้อนี้ก็สิมีนี่ละ ไข่เจียว ไข่เจียวแซ่บๆ สไตล์สำราญบ้านนา นี่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นปลาส้ม ปลาส้มลูกโดด สะเดาลวก ผักสะเดาลวก นี่ มาบวกกับข้าว ข้าวอีก 7 บาทนี่ ข้าวเสาไห้ <coughs> เสาไห้ 7 บาทนี่ครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้แหละ อ่ะ ผู้ใดมีแนวแซ่บๆ ก็ลงสู่เบิ่งเด้อ แซ่บๆ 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 นำกัน โอเคครับ โอ้โห ทำเองปรุงเองแซ่บเอง นักเลงพอ โอเค